ถ้าคุณร้องจะมีใครได้ยินไหมใช่มีครับมีคุณน้ำแรก
<laughs>
กับคุณแบงค์แน่นอน ไม่อยากเล่นแล้ว ไอ้เหี้ยคุณรู้จักคนที่เบื้องหลังไหมกูไม่อยากจะที่มองเลย
ใครอ่ะพี่
ผม ให้ผมหันได้มองไหมให้ผมหันได้มองไหม
เฮ้ยแมวผม
ฮะ
หันด้วยพี่หันเลยหันเลย
มองดิ มองดิ
หันเลยหันเลยหันเลย
หันเลยหันเลย
หลับตาแล้วหันพี่
ครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Roblox นะครับ ก็ในเกม Start Survey นะครับคืออ่าอะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่าให้เราเริ่มสำรวจได้เลยอ่ะหรือยังไงใช่ใช่
ดูบอก จับ สำรวจเลย
รับขึ้น คุณมีวันที่ดีใช่หรือไม่อ่าใช่ใช่ก็ดีทุกวันแหละชีวิตกูอะ
เย้ต้องจ่าย
คุณมีการรับผิดชอบมากมายหรือไม่โอ้ยใช่เป็นภูเขาเหล่ากอเลย
อินดี้ ต้องแปลไทยเดี๋ยวนี้อ่านอังกฤษไม่ออก
มองไปรอบๆสิ เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยผีหลอก
คุณคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมของคุณหรือไม่ใช่ไม่กล้ามองเลยว่ะอะไรวะ
เก้าโมงเก้าโมงสี่สิบพี่ตอนเช้าเช้าไม่มีอะไรหรอก
คุณรู้ไหมว่าเธออยู่ไหนไม่อะ เหี้ย <laughs>
ไม่ได้
ใช่
เอ้ย ตื่นตระหนกเฮ้ยพี่มีรูบิกด้วย
คุณรู้ว่าตัวเองกำลัง ตัวเองกำลังใส่การมาอยู่ตัวเองไม่อะ
นกอยู่
คุณเชื่อว่าพระเจ้ามีไหมมีสิ คำตอบของคุณนี้ มาจากอ่าใช่ก็ตอบตามความนี่แหละ อ่าคาเทนคืออะไรวะ ใช่ใช่ตอบตอบใช่ไว้ก่อน
อายุคาเทน
คุณรู้สึกบายในห้องคุณไหมใช่ เฮ้ยไม่อยากมองเลยให้ตายเถอะ ถ้าแสงสว่างหมดไปคุณจะกลัวไหมใช่ ไอ้วะไอ้เยอะจ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุณเคยสงสัยไหมว่าคุณตายอ้าวไม่ไม่ ประตูเปิดได้ไง
เกมอะไรน่ากลัวจังเลยพี่
ไม่ไม่ไม่จะไม่เคยทำความสะอาดโต๊ะ
<laughs>
อ่ะโต๊ะ
มันมันน่าจะ
เปิดโฟลเดอร์บนโต๊ะคอมของคุณ
เปิดโฟลเดอร์บนโต๊ะคอมของคุณ
เปิดไฟ ขวามือขวามือ
สมุดพี่สมุดเปิดเลย
Are you from Thailand เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
โอ้ย
ใช่ครับผมคนไทยฮะผีเป็นคนไทยใช่ไหม
เฮ้ยพี่ถ้าผมย้ายไปย้ายไปต่างประเทศมันจะตามตามให้ผมมันเนี่ย
มันรู้จักไอมันรู้จักไอดีไง
ไม่แน่ใจเลยฮะคุณมีบริการอินเทอร์เน็ตใช่ใช่ผมเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ อ่าคุณมีศัตรูไหมอ่าไม่รู้สิไม่รู้ว่านับเป็นศัตรูหรือเปล่านะ
ไม่มีหรอกพี่
ไม่มีนะ อะไรอะไรอะไร ถ้าคุณหายตัวไป จะมีใครหาคุณไหมใช่ใช่มี
ใช่ต้องมีคนหา
เขาบอกว่าคนผมอยู่ลำพังไหมผมไม่ได้อยู่ลำพังนะผมอยู่กับคุณอ่าใครบ้างนะครับ ตอนนี้
น้ำแร่
คุณน้ำแร่กับใครนะฮะ
แบงก์ เอ ที เอ็ม ครับ
อ่าคุณแบงค์กับคุณน้ำแร่นะครับอ่าเราอยู่ด้วยกันนะ ถ้าคุณร้องจะมีใครได้ยินไหมใช่มีครับ มีคุณน้ำแร่กับคุณแบงค์แน่นอน <laughs> ไม่อยากเล่นแล้ว ไอ้เหี้ยคุณรู้จักคนที่เบื้องหลังไหมกูไม่อยากจะที่มองเลย
ใครอะพี่
ให้ผมหันได้มองไหมให้ผมหันได้มองไหม
เฮ้ยแมวผม
ฮะ
หันด้วยพี่หันเลยหันเลย
ลอง ลองดิ
หันเลยหันเลยหันเลย
หันเลยหันเลย
หลับตาแล้วหันพี่
ฮะไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้แม่งหลอกไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
อายุอารมณ์
เรื่องตอน
ไม่ไม่
ขี้ไว้อะ ตอนขี้
เออเออตอนนี้ไม่เราเราไม่ได้อยู่คนเดียว
เอาจัด
เฮ้ย
ใช่พี่เราอยู่คนเดียว
แต่ยังค่อยผ่อนคลายผ่อนผ่อนเหี้ยอะไรไม่ผ่อนแล้ว
ริวแหละ
ไม่เอาไม่ไม่ไม่กูไม่รีแลกซ์ อะไรอ่ะความรู้สึกของคุณมีจริงและเป็นเพียงการตั้งโปรแกรม อ่า
เหมือนเครื่อง
น่าจะใช่แล้วมั้ง มันมีความหมายต่อชีวิตไหมอ่าใช่ใช่
ใช่ครับ
คุณรู้ว่าคุณเป็นใครใช่ผมคือมาสเตอร์ เอ ที เอ็ม คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่อะ
ผีหลอก
ไม่ คุณแบงค์คุณโลอยู่กับผมนะครับ <laughs> ถ้าคุณได้บอกความจริงเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของคุณคุณจะปฏิเสธมันในความหวังเพื่อคำตอบที่ดีกว่านี้ไหม
เออ
อื
คำตอบที่ดีกว่านี้
ม ใช่ อ่าใช่ผมมาสเตอร์ เอ ที เอ็ม หกสิบหกครับ <coughs> เมื่อฉันถามคุณว่าคุณตอบ จริงๆใช่ไหมใช่ใช่
ใช่แล้ว
อะไร ถ้าฉันพิสูจน์ให้คุณได้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนส่ง ใช่
คุณอาจตกใจ
ไม่ <laughs> ฉันไม่ต้องการรู้ความจริง ไอ้เหี้ย กูหน้าต่าง แล้วมัน
ระวังหน้าต่างด้วย เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยดูนะ เฮ้ย อะไรอ่ะมองมารอบสิ
ไม่มีจริงๆเลย โอ้ยมันแค่หลอกเราเฉยๆหรือเปล่า
<laughs> มันโกหก
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย The Hacker
เฮ้ย นี่มัน The Matrix
<laughs>
ฮะ
อ้าว <laughs>
เขาเข้าประตูอ่ะ อ้าว
อะไรอ่ะ
โอ้
เอ้า
สำหรับ
ผีหลอก
เอ้า
เอ้าสำหรับเกมนี้ก็น่าจะจะจบแบบนี้นะครับอารมณ์แบบว่าเราเราเราตัวเราครับ
ผีหลอก ผีหลอก
เราคือโปรแกรมนะครับ
ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะ ก็น่ากลัวอยู่ ชวนหลอนชวนหลอน
โปรแกรม
โถเอ้ย กูนี่แหละผีหาล่ะ
<laughs>
ง่ายกู